กราบสวัสดีท่านผู้ชมและอาจารย์สิบแสงสุขผล วันนี้กับผมนายชนะชัยนิรันดร์ลักษณ์ ห้องม สี่ทับสี่ เลขที่เจ็ด จะมานำเสนอผลงานเพลง เพลงเรือชีววิทยาของอาจารย์สิบแสงสุขผล ขอรับชมได้ณบัดนี้ เอ้ยชะทีน้อยน้อยน้อยทีน้อยเอาห้าให้
เอาห้าให้
เออระเฮ้ยลอยไป ลอยไปจากพนมทวน
ลอยไปจากพนมทวน
น้องสาวเมืองการสาบสาหรือดีฟังหนุ่มบางหลีเชิญชวน เชิญเรียนมาถามชีวะ สืบพันธุ์เติบโตสลายขอบคุณนะพี่ชายที่มาสอนให้
ขอบคุณนะพี่ชายที่มาสอนให้
น้องว่าขับถ่ายลืมได้ไง แถมก็ระบบหายใจ และมีขนาดจำกัดนะพี่ชาย
และมีขนาดจำกัดนะพี่ชาย
และการจัดการระบบมีระบบปรับตัว ต้องมีลักษณะเฉพาะตัว น้องขอตอบแทนนะพี่ชาย
น้องขอตอบแทนนะพี่ชาย
พวงมาเอ้ยลำดวนหน้าด่างหางด่วนล้วนๆเอ้ย
พวงเอ้ย ลำดวนหน้าด่างหางด้วนล้วนล้วนเอย
พวงเอ้ยลำดวนหน้าด่างหางด่วนล้วนๆเอ้ย